สวัสดีค่ะ นางสาวรวีวรรณ จังหวัด รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ วันนี้จะมาทำการบ้านชิ้นที่ สิบสอง นะคะ เป็นการวาดภาพเขียนแบบ สอง ดี ค่ะ เลือกไปที่ Part นะคะ จากนั้นเราจะเปิดไฟล์ที่เราต้องการวาดขึ้นมานะคะ นี้เราจะวาดราง รางด้านข้าง จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกไปที่ Make Drawing from Part ค่ะ เลือกกระดาษนะคะ เราจะใช้เป็น เอ สี่ นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกภาพด้านหน้ามาใส่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ภาพด้านขวา แล้วก็ภาพด้านบนค่ะ ภาพ isometric เราก็จะเลือกมาใส่ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกให้มันเป็นเฉดเพื่อความสมจริงค่ะ ส่วนภาพด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ด้านขวาด้านบนนะคะ เราจะทำให้มีเส้นปะ มองเห็นเส้นปะด้วย นี่ค่ะ เราก็มาดูว่ามาตราส่วนเป็นเท่าไหร่นะคะ Property มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการกำหนดขนาดค่ะ โดยใช้คำสั่ง insert model item นะคะ ติ๊กถูก เอาใหม่นะคะ insert model item ค่ะ เราก็จะได้ขนาด การกำหนดขนาดออกมาแล้ว เราก็มาดูว่าส่วนไหนที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าเราไม่ต้องการนะคะ อ่า ตรงนี้นะ เราเปลี่ยนทำให้เป็นทศนิยมตำแหน่งเดียวก็ได้นะคะ นี่หกสิบห้านะคะ อันนี้เราไม่เอา อันไหนที่ซ้ำเราก็ลบออกนะคะ ถ้าอันไหนไม่มีเราก็กำหนดเพิ่มขึ้นมา อ่า อันนี้เราไม่เอา เราลบออกก่อนแปดนะคะ หมดนี้ อันนี้สาม เส้นนี้ก็สะ นี่หกนะคะ เราจะกำหนดเรียงแบบนี้เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้ามันชิดกันเกินไปแล้วก็ให้มันออกมาห่างหน่อย อ่านะคะ แล้วก็กำหนดต่อนะคะ ระยะห่างระหว่างรูเจาะสองรูนะคะ เป็นห้าสิบ แล้วก็ระยะจากเส้นนี้ถึงอันนี้เป็นห้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้าเช่นเดียวกันอืมแล้วก็ตรงนี้นะเป็นหกนะคะ ถ้าเราไม่กำหนดแบบนี้เราก็เปลี่ยนเลือกให้มันเป็นทั้งเส้นไปเลยอย่างนี้จะจะดีกว่า อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาแก้มาตราส่วนนิดนึง โดยใช้เป็นกดเลือก Edit Sketch นะคะ เลือกเป็นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ใช้ชื่อเป็นรางด้านข้างค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ภาพสอง สองมิติออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ